เกือบทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทยใช้เกณฑ์เดียวกันทั้งหมดคะแนนอาจจะสูงกว่าในกลุ่มสาขาวิชาอื่นใช้คณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 ซึ่งเป็นของสายศิลป์แต่พี่โจขอเตือนไว้เลยนะไม่มี TPAT 3 น้องไม่สามารถยื่นเทคนิคการแพทย์ของมหิดลได้ก่อนน้องจะไปดูคลิปนี้ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของ U Passion Group และติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ upassiononline ทางด้านล่างนี้ได้นะครับ อยากเข้าคณะวิทยาศาสตร์เทคนิคการแพทย์และพยาบาลต้องพิชิตกี่คะแนน มาเริ่มกันที่คณะแรกคือคณะวิทยาศาสตร์ก่อนเลยพี่โจจะบอกเลยนะว่าคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยมีมากมายหลายสาขามากๆเลยภาพรวมของคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีอยู่2อย่างใหญ่ๆ 1 คือเกณฑ์ที่มหาลัยนั้นๆเนี่ยใช้เกณฑ์เดียวกันในทุกสาขาของคณะวิทยาศาสตร์เลยยกตัวอย่างเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมสวจะสอบแค่2วิชาเท่านั้นก็คือตัว TGAT กับ TPAT 3 ที่เป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์หรืออย่างธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะสอบเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็น3ตัวคือ TGAT TPAT 3 แล้วก็คณิตศาสตร์1นะฮะทุกสาขาวิชาใช้เกณฑ์เดียวกันทั้งหมดประเภทที่2ก็คือมีการเน้นไปเลยว่าถ้าเป็นสาขาเฉพาะเช่นคณิตศาสตร์ก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ของคณิตศาสตร์มาเยอะหน่อยหรืออย่างเป็นสาขาฟิสิกส์ก็จะเน้นวิชาฟิสิกส์หน่อยนะครับ คณะวิทยาศาสตร์มีมากมายหลายสาขาแต่พี่โจจะขอยกมาเฉพาะสาขาเด่นๆเรามาดูกันที่สาขาแรกก่อนเลยกับสาขาคณิตศาสตร์ภาพรวมนะครับอย่างจุฬาลงกรณ์เนี่ย rank A เนี่ยจะอยู่ประมาณ50กลางๆนะครับ rank B เนี่ยจะอยู่ประมาณ50ต้นๆหรืออาจจะ50เนาะ แล้วก็ rank C เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ40ปลายๆนี่ดังนี้เลยนะครับคะแนนแนะนำ สำหรับสาขาที่2คือสาขาฟิสิกส์ rank A คือจุฬากับมหิดลเนี่ยจะอยู่ประมาณ50กลางๆ ส่วน rank B เนี่ยจะมีคะแนนที่ลดลงมาจากสาขาคณิตศาสตร์หน่อยคืออยู่ประมาณ40กลางๆ และ rank C เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ40ต้นๆนะครับดังนี้เลย สาขาวิชาที่3สาขาวิชาเคมี rank A เนี่ยคือจุฬามหิดลและธรรมศาสตร์เนี่ยจะอยู่ประมาณ50กลางๆเหมือนเดิมเลย แต่สำหรับ rank B ม.ขอนแก่นเนี่ยจะอยู่ประมาณ40ปลายๆ และ rank C Cat จะอยู่ประมาณ40กลางๆดังนี้นะครับ สำหรับสาขาสุดท้ายที่ยกมาเป็นตัวอย่างคือสาขาวิชาชีววิทยาอันนี้คะแนนอาจจะสูงกว่าในกลุ่มสาขาวิชาอื่นนิดนึงนะครับอย่างเช่น rank A เนี่ยของจุฬาลงกรณ์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ50ปลายๆกันเลยนะ แต่ถ้าเป็น rank B อาจจะอยู่ที่ประมาณ50ต้นๆนะครับ และก็ rank C เนี่ยอาจจะอยู่ที่ 40 ปลายๆไปจนถึง 40 กลางๆ อันนี้ถ้าน้องสังเกตดีๆของม.เกษตรมันจะมีปัจจัยหนึ่งก็คือจะมีเรื่องของเกรดเฉลี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยพอมีเกรดเฉลี่ยเข้ามาสังเกตไหมว่ามันจะทำให้คะแนนเนี่ยอาจจะดีดสูงขึ้นเพราะการที่คิดเกรดเฉลี่ยด้วยเนี่ยหากใครที่เกรดเฉลี่ยค่อนข้างดีแล้วยื่นไปเนี่ยมันจะทำให้ค่าเฉลี่ยของคะแนนมีค่าที่สูงขึ้นสังเกตดีๆนะครับ มาอีกหนึ่งสาขาวิชาของกลุ่มวิทย์สุขภาพนะที่ยอดฮิตไม่แพ้กับคณะเภสัชหรือคณะแพทย์เลยนั่นคือสาขาเทคนิคการแพทย์นั่นเองสำหรับกลุ่มสาขาเทคนิคการแพทย์เนี่ยบอกเลยนะว่าเกือบทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทยใช้เกณฑ์เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับที่พี่โจพูดว่าเกือบเนี่ยก็เพราะว่ามีหนึ่งมหาวิทยาลัยที่เขาต้องการความโดดเด่นที่เขาคิดไม่เหมือนคนอื่นก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นอาจจะใช้เกณฑ์ที่แตกต่างจากเพื่อนไปนิดหน่อยนะแต่โดยรวมใช้เกณฑ์เดียวกันและเอนะครับของที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะอยู่ที่ประมาณ60กลางๆค่อนไปทาง60ปลายๆเนาะ ส่วน rank B นะครับม.ขอนแก่นกับม.ธรรมศาสตร์จะอยู่ที่ประมาณ60ต้นๆนะครับ และ rank C Cat จะอยู่ที่ประมาณ50ปลายๆเพราะฉะนั้นคะแนนแนะนำตามนี้เลย เห็นหรือยังครับน้องว่าม.ขอนแก่นเนี่ยเขาจะใช้คณิตศาสตร์ประยุกต์2ซึ่งเป็นของสายศิลป์ไม่ใช่คณิตศาสตร์ประยุกต์1อันนี้ก็เอ๊ะเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเพราะอะไรม.ขอนแก่นถึงใช้แบบนี้แต่ถ้าใครวางเป้าหมายเข้าม.ขอนแก่นน้องต้องสอบคณิตศาสตร์2ด้วยนะครับลองเช็คเกณฑ์กันให้ดีๆนะจะได้ไม่พลาด มาถึงสาขาวิชาสุดท้ายในคลิปนี้กับสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ rank A เนี่ยจะมีของมหิดลกับเชียงใหม่คะแนนจะอยู่ประมาณ60ต้นๆดังนี้เลยนะครับ rank B ก็ประกอบไปด้วยศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยของธรรมศาสตร์และก็ของม.ขอนแก่นคะแนนแนะนำจะอยู่ประมาณ50กลางๆดังนี้ ส่วน rank C ของมสวคะแนนจะอยู่ประมาณ50ต้นๆนะครับตามนี้เลย สรุปภาพรวมของกลุ่มวิทยาศาสตร์กับสายวิทย์สุขภาพถ้าเป็นมหาวิทยาลัยแรงต้นๆอย่างเช่นจุฬาหรือมหิดลคะแนนจะวิ่งอยู่ประมาณ50กลางๆจนถึงประมาณ50ปลายๆหรืออาจจะแตะไปถึง60ก็ได้แต่ถ้าเป็นแรง B กับแรง C ที่รองลงมาเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับสาขาวิชาหากเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นเทคนิคการแพทย์คะแนนจะไม่หนีจากแรง A แรง B เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นกลุ่มของคณะวิทยาศาสตร์เองเลยเนี่ยบางสาขาวิชาในแรง C เนี่ยคะแนนอาจจะวิ่งลงมาแตะที่ประมาณ40หรืออาจจะที่30ปลายๆแต่พี่โจขอเตือนไว้เลยนะว่ามีข้อควรระวังบางอย่างที่หลายคนอาจจะยังสังเกตไม่เห็นนะพี่โจยกตัวอย่างเช่นคณะเทคนิคการแพทย์สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์ของมหิดลเกณฑ์ที่ใช้ในการสอบน้องเห็นแล้วเนาะขึ้นให้อีกทีเลยนะเขาจะใช้แค่นี้เห็นไหม TGAT คณิต1เคมีชีวะแล้วก็ภาษาอังกฤษสังเกตดีๆนะไม่มี TPAT 3แต่น้องไปดูครับเขากำหนดเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำว่าน้องต้องมีเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำของ TPAT 3ไม่ต่ำกว่า 20 คะแนน แปลว่าถ้าน้องไม่ได้มีคะแนนสอบ TPAT 3 มา น้องไม่สามารถยื่นเทคนิคการแพทย์ของมหิดลได้ในปีการศึกษาของ 66 นี้ ฉะนั้นน้องจะเข้าสาขาวิชาไหนของมหาวิทยาลัยอะไร สังเกตเกณฑ์ปีเก่าๆไว้ก่อนให้ดีๆนะครับ จะได้สอบเผื่อไว้เลย อย่างTPAT 3เนี่ยหลายๆคนไม่ได้สอบไว้น่าเสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นเช็คเกณฑ์ให้ดีๆ พี่โจเตือนแล้วนะ ถ้าน้องๆยังมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับคะแนนแนะนำในกลุ่มสาขาวิชาใดเขียนมาที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะย้อนไปดูที่คลิปของกลุ่มคะแนนแนะนำของสาขาอื่นๆได้ข้างบนนี้เลยนะ และถ้าน้องชอบคลิปนี้นะ ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ U Passion Group รวมถึงติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของ U Passion ออนไลน์กันได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่โจลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบ
ถามใครจะตอบดี
นั่นก็เพื่อนโน่นก็ครู
โน่นก็พี่แต่นี่โค้ชเอง
แต่นี่โค้ชเองวันนี้มาในรูปแบบของหนังสือแล้วมีจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อย่าลืมมาจับจองกันนะ